ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว ขอเจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน และขอแสดงความไว้อาลัย แด่คุณโยมนิดา พัชรวีรพงศ์ หรือว่าคุณโยมแตงโม ผู้ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางน้ำ สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ จะได้ นำเอา บทเรียน ที่ คุณโยมแตงโมนั้น ได้ทิ้งเอาไว้ให้ บทเรียนที่ว่านี้ก็คือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันทุกวันเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ นี่คือสิ่งที่เป็น บทเรียนแห่งความจริง ที่คุณโยมแตงโม ได้แสดงบทเรียนเอาไว้อย่างเป็นความจริง ดังนั้นก็เปรียบเสมือนเขาเป็นครูใหญ่ ที่จะสอนให้เราทั้งหลายเข้าถึงความจริงว่า เราทั้งหลายนั้น จะต้องตายแบบคุณโยมแตงโมเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในเพศใด ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุใด เราก็สามารถที่จะตายด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท รักษาศีลเจริญภาวนาแผ่เมตตา ให้ทานเอาไว้อยู่เป็นเนืองนิดมีความกตัญญูต่อพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ และทรัพยากรธรรมชาติอีกทั้งผู้มีพระคุณทั้งหลายเอาไว้อยู่เนืองๆ ท่านทั้งหลาย จะได้มีบุญบารมีติดตัวไป หลังจากความตายจะได้มีเสบียงในการเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าเราประมาทชีวิตของเราจะไปในช่วงไหนตอนไหนนั้นไม่รู้จะไปทางบกทางน้ำทางอากาศก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิตไม่ควรใช้ชีวิต ให้ผ่านไปวันๆโดยไม่ได้สร้างคุณประโยชน์โดยที่ไม่ได้สร้างบุญบารมีใดๆเลย ดังนั้นก็ขอฝากบทเรียน ที่ คุณโยมแตงโมได้สอนเอาไว้ด้วยสัจธรรมความเป็นจริง ด้วยประการฉนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยทั่วหน้ากันเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ